ซุ้มหรือจะเรียกว่าศาลาซุ้มสามระดับ หน้ากว้าง 4 เมตร 10 เซนลึก 3 เมตร 80 เซนหนึ่งระเบียงข้างหนึ่งระเบียงหน้า แล้วก็ตัวมานั่งมีพนักพิงด้วยนะครับ แถมโต๊ะไม้ให้หนึ่งตัว ขอโทษทีครับ แถมโต๊ะไม้ไผ่ให้หนึ่งตัวนะฮะด้านหน้าก็นั่งแบบห้อยขา ส่วนด้านในก็ปูเสื่อนั่งแบบพนักพิง หลังนี้หลังใหญ่ครับ ขาย 22,000 บาทต่อรองได้ ลงน้ำยากันมอดไม่ให้มอดเจาะไม้ไผ่อย่างดี หลังคาใช้ตะแกรงปิดไม่ให้จากเวลาโดนลมแรงๆ กระจายนะฮะรักษาหลังคาไว้ให้อยู่กับเรานานๆ ขายเร่งด่วน 22,000 บาท ส่งฟรี